คำเตือน คลิปนี้ไม่มีคำเตือนหรอกว้ายเพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นใครจะดูก็ได้ดูเลยแล้วก็เรียกเพื่อนมาดูด้วยแต่เยี่ยมมากเลยนะ
เอาเลยครับผมก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกบาททุกท่านเข้าสู่ช่องของนายพีด้วยนะจ๊ะตอนนี้อยู่กันในเกม Safari Wilds พกทุนมาที่สามร้อยถ้วนนะครับนะวันนี้นะจะเปิดเอ้ยจะกดที่ไม้ละสิบก่อนนะครับนะเปิดเทอร์โบแล้วไปครับ ลงมายังไง มาไหม และ โอ้โหมาแล้วเปิดมาที่สองครับนะไหลต่อไปที่สองและหมดได้มาสี่โอ้โหกดไปตั้งห้าครั้งแล้วนะ <laughs> ได้คืนมาแค่สี่เองเหรอ ลงมายังไง เฮ้ยไม่มาเลยเออเปิดมาที่ สองจุดห้า scatter ขาดตัวเดียวจะมาไหมจ๊ะมาไหมจ๊ะ โอ้โหไหลต่อไปที่แปดก่อนนะครับนะและ scatter ขาดตัวเดียวมาไหม เรียบร้อยครับโอ้โหดอกนี้ได้มา สิบจุดห้า พร้อมกับ scatter สี่ตัวหมุนฟรีสิบสองครั้งที่ไม้สิบเริ่มเลยและสิบสองครั้งลงมายังไง เปิดมาดอกแรกที่สอง โอ้โหไม่ไหลไม่ไหลเหลือสิบเอ็ดครั้ง สิบครั้ง เก้าครั้ง แปดครั้ง เออเปิดมาที่หนึ่งตัว A เยอะๆเลยโอ้โหไหลต่อสิงโตไปที่สองร้อยสี่สิบและตัว A ไม่มาครับโอ้โหเสียดายนะแต่มาสองร้อยสี่สิบเอ็ดราวก็โตและเจ็ดครั้งลงมา โอ้โหไม่มาอีกแล้วหกครั้ง ห้าครั้ง เออเปิดมาที่เก้า และยังไง scatter ขาดตัวเดียวจะไหลไหมจะไหลมาไหมโอ้โห ไหลต่อไปที่แปดสิบสี่ครับและ scatter ไหลลงมาไหลลงมาฮึบ เรียบร้อยโอ้โหสวยงาม โอ้โหดอกนี้ได้มาเก้าสิบสามพร้อมกับ scatter สี่ตัวนะครับนะเข้าซ้อนไปอีกสิบสองครั้งและสิบหกครั้งไม่มาสิบห้าครั้ง ไม่มาสิบสี่ครั้ง ไม่มาอีกอะไรวะเนี่ย โอ้โหและสิบสองครั้ง สิบเอ็ดครั้ง สิบครั้งแล้ว โอ้โหมาเบาแต่จัดที่สิบสอง ไม่ไหลและเก้าครั้ง เออเปิดมาที่แปด เออไหลต่อไปที่สิบหกและ หมดได้มายี่สิบสี่และแปดครั้ง เจ็ดครั้ง เออเปิดมาที่เก้ายังไงไม่ไหลและหกครั้ง ห้าครั้ง เออเปิดมาที่สาม ไม่ไหลอีกอะไรวะเนี่ย โอ้โหแล้วเปิดมาที่สิบแปด เออไหลต่อไปที่สี่และหมดนั่นไงได้มายี่สิบสอง โอ้โหอะไรวะเนี่ยสองครั้งสุดท้ายแล้วเปิดมาที่สิบสามครับ เออไหลต่อไปที่สามสิบสองและโอ้โหหมดได้มาสี่สิบห้าและครั้งสุดท้ายไม่มา โอ้ย scatter รอบแรกทำไมมันเบาจังเลยได้มาสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดรับรางวัล และขยับเพิ่มไปที่ไม้สามสิบได้ครับไปลงมาเปิดมาดอกแรกที่หกสิบโอ้โหสวยงามจะจัดและไหลต่อไปครับนะห้าสิบสี่แล้วลงมาอีกทีนึง โอ้โหหมดแต่มาหนึ่งร้อยสิบสี่พร้อมกับ scatter สี่ตัวบนปีสิบสองครั้งอีกแล้วโอ้โหเพิ่งขยับมาไม้สามสิบนะดอกแรกก็เข้า scatter ไปเลยครับและสิบสองครั้งลงมายังไง เออเปิดมาดอกแรกส่งดีครับนะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่และไม่ไหลสิบเอ็ดครั้ง สิบครั้ง เก้าครั้ง เออละมั่งมาที่สี่สิบห้า โอ้โหไหลตัวคิวไปที่สิบสองเบาจังวะ โอ้หมดไปมาห้าสิบเจ็ดและแปดครั้ง เจ็ดครั้ง หกครั้ง ห้าครั้ง และสี่ครั้งแล้ว สามครั้งสุดท้าย สองครั้งสุดท้าย และเปิดมาดอกนี้ที่หก โอ้โหไหลต่อไปอีกหก และหมดได้มาสิบสองและครั้งสุดท้ายไม่มาเหมือนเดิมเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ยขยับมาไม้สามสิบแตกน้อยกว่าเดิมอีกได้ไปแค่สองร้อยสิบสามเองครับนะรับรางวัล โอ้โห อะไรวะเนี่ยไปไม้ห้าสิบเลยดิ เออเปิดมา สองจุดห้า ไหลไปที่สิบห้า มาโอ้โหหมดได้มา สิบเจ็ดจุดห้า ไปต่อ มาอีกไหม เออเปิดมาที่สามสิบโอ้โหไม่ไหล เออเปิดมาสิบห้าโอ้โหไม่ไหลอีก ลงมายังไง เฮ้ย หายไปเลย มาหน่อยสิ มาหน่อยสิ เออ สิบสองจุดห้าโอ้โหไม่ไหลอีกอะไรวะเนี่ย เปิดมาที่ห้าไหลไปที่ห้าสิบและ scatter ขาดตัวเดียวพลิกชีวิตไหม โอ้โหเรียบร้อย scatter เข้าอีกแล้วและสี่ตัวหมุนสี่สิบสองครั้งรอบนี้ไหมห้าสิบเริ่มเลย โอ้ยไหลนอกได้มาห้าสิบห้านะครับนะขึ้นทุนแล้วครับและเปิดมาดอกแรกที่สิบห้าไหลต่อไปที่หกสิบและ หมดได้มาเจ็ดสิบห้าและสิบเอ็ดครั้ง สิบครั้ง เออ เปิดมาที่พันแปดเลยยังไงล่ะ โอ้โห ไหลต่อไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบและมาต่อครับนะสี่ร้อยห้าสิบและมาอีกครับ โอ้โหสามพันถ้วนและลงมา หมด โอ้โห เปิดมาดอกแรกแรกก็เอาแล้วครับนะ จัดจานเหลือเกิน ได้มา ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ ราว super mega และเก้าครั้ง โอ้โห super mega ครั้งแรกเลยปะเนี่ยวันนี้ และเปิดมาดอกนี้ที่สิบไหลต่อไปครับที่แปดสิบและ หมดได้มาเก้าสิบและเจ็ดเอ้ยแปดครั้งเจ็ดครั้ง หกครั้ง เออ เปิดมาที่สี่สิบ โอ้โห ไม่ไหลและห้าครั้ง เออ เปิดมาที่ยี่สิบ เออ ไหลต่อไปที่สามร้อยยี่สิบและหมด ได้มาอีกเท่าไหร่เนี่ยสามร้อยสี่สิบและสี่ครั้ง สามครั้งสุดท้าย สองครั้งสุดท้าย และครั้งสุดท้ายแล้ว เออ ครั้งสุดท้ายเข้าไปที่หนึ่งร้อยหกสิบโอ้โห มาลายไหลต่อไปที่สามพันหกร้อยทวนแล้ววายสวยๆไหลต่อไปอีกครับนั้นหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบและมาต่ออีกทีหนึ่งหกร้อยทวน โอ้โห มาจัดจานยานสุดท้ายนะ โอ้โห หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยราว super mega ไปอีกหนึ่งดอกครับนะรอบนี้ โอ้โห สวยงามจัดจ้าน โอ้ scatter รอบนี้ได้มาหมดสองหมื่นสี่ร้อยสิบห้ารับรางวัลแล้วพอเลย โอ้โห บทจะมาก็มาแบบพึบพับพึบพับเลยนะครับนะ แบบนี้ได้แล้วก็พอเลยดีกว่านะ จากชุดเติมแรกมาสามร้อยถ้วนได้มาสองหมื่นหกร้อยนะ ถือว่าใช้ได้เลยครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งเป็นกำลังใจให้ในพีด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดติดตามช่องสำรองหมายเลขสองและหมายเลขสามกันด้วยนะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วที่คอมเมนต์ครับ ใครที่อยากเล่นตามก็ไปที่เดียวกันได้เลยนะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้เราเหมือนกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะพี่ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า บุ้ยจ้า